เบ่งออกมา เบ่งออกมา เจ้าหลังดำคลอดลูก ถ่ายเท่านี้ครับผม ผมกลัว ผมเป็นคนขี้กลัว เห็นเขาถ่ายคลิป แมวคลอดลูกแล้วผมก็กลัว แต่วันนี้จำเป็นแล้ว มีความจำเป็นแล้วต้องมาดูไว้ เดี๋ยวลูกมันตาย ดูลูกดีๆนะ อย่าให้ตายนะ อย่านอนทับลูกนะ ต้องคอยช่วยอ่ะ ไม่งั้นทับลูก อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งขายังไม่หลุดออกมาเนี่ย เบ่งออกมา เบ่งออกมา มาออกมาออกมา ไอตัวเล็กออกมา ตายแล้วผมก็ไม่ใช่แพทย์เลยนะเนี่ย ปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วกัน คือจริงๆผมก็ไม่อยากจะ ถ่ายคลิปอะไรแบบนี้หรอกครับ เพราะผมกลัว แต่พอดีไอ้ตัวแรกน่ะ ประมาณสัก น่าจะ ตีสามตีสี่ได้ยินแต่เสียง ไอ้ตัวแรกคลอดออกมาเนี่ย เขาเสียชีวิต เพราะว่าตัวแม่เนี่ยนอนทับลูก คือไม่มีใครรู้เรื่องอ่ะ ทุกคนนอนหลับหมด ตอนนี้ก็เลยจำเป็นต้องมาดู ต้องมาช่วยดู หรืออีกขาอีกข้างหนึ่งมั้งนะ ก็มันมาช่วยมันไงกลัวมันตาย
แต่มันไม่กล้าจับ
เออยกขาขึ้น อย่าทับหัวลูก อย่างนั้นแหละยกขาขึ้น อย่าให้ลูกตายอีกนะ ยกขาขึ้นอย่าทับหัวลูก เอออย่างนั้นแหละ เออแบบนั้นแหละ นั่นแหละ มันรู้อยู่เมื่อกี้พ่อบอกให้มันยกขาขึ้นแล้ว ดูดูดูเหมือนเขาจะรู้เรื่องอยู่ แม่ต้องช่วยขยับออกมาไม่งั้นเขาจะทับ เขาจะทับหัวลูกตัวเองตาย
ยกขาขึ้นยกขาขึ้นนะ
เหมือนเหมือนเขามีอายุแล้วก็จริงแมวนะแต่ว่าเหมือนกับ เหมือนกับใส่ใจลูกน้อยหน่อย
ยกขาขึ้น
หรือไม่ก็มีอะไรบางอย่างมาทำให้เขาวอกแวกเมื่อคืนเนี่ย
แล้วลูกมันออกจากรูหมดเลย
นี่อันนี้อันนี้เพิ่งออกมารอบที่สองไงรอบแรกน่าจะประมาณ ตีสามตีสี่อ่ะ นึกว่าเขาร้องอะไรไงไม่รู้ไงไม่มีประสบการณ์ไง พอเช้ามามาเห็น
โอ้มันยังไม่หลุดออกเลยนะ
ต้องรอให้หลุดออกเองอ่ะ ลองไปดึงไม่ได้อ่ะ ไม่ได้เรียนหมอมา ไปดึงเดี๋ยว เกิด พิการ โอ้แต่ตัวนี้สมบูรณ์อยู่นั้นนะดูหางนะ
เบ่งลูก
อืมเอาขยับออกมาเนี่ยเดี๋ยวเขาทับลูก
มันยังไม่หลุดพ่อ
เหรอ
ขา
สายสะดือหลุดเลยฮะ โอ้ยังพันขาอยู่นะ สายสะดือพันขาอยู่
เดี๋ยวเขาทำของเขาเองมั้ง
เออเดี๋ยวปล่อยไปตามธรรมชาติแป๊บหนึ่งอ่ะอ่ะ หลังดามจัดการแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้วตัวนั้นหลุดแล้วแม่ หลุดออกแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่ใช่คนอื่นไม่ใช่คนอื่นไม่ใช่คนอื่น ไม่ต้องกลัวไม่ใช่คนอื่นนะ
ยกขาขึ้น
อ๋อลูกแมว นี่คือหลังจากเกิด ยังไม่ถึงสิบห้านาทีด้วยซ้ำนะ กินนมทันที ความสามารถนี้เร็วกว่าคนอีกนะ คนนี่ใช้เวลากี่ชั่วโมงถึงจะมากินนมแม่ได้
เขาก็กินเลยนั่นแหละแต่ว่าแม่ไม่มีน้ำนม
อืม โอ้ยเหนื่อย
ทับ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 
อย่าทับลูกลูกอย่าทับลูกยกขาขึ้นหลังดำยกขาขึ้น ยกขาหลังขึ้นเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละลูกเออยกขาขึ้นเออเก่งมากเก่งมากลูก เก่งมากเก่งมาก เก่งมาก
จับลูก หลุดหรือยังอ่ะ
ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะ
กลัว
หลุดละเบาๆเบาๆ ยังไม่หลุดยังไม่หลุดยังหลุดปล่อยต้องให้
ยัง
เจ้าหลังดำเขาจัดการ
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกมาช่วยมาช่วยมาช่วย มาช่วยนะ ถ้าไม่ช่วยเนี่ยตายแน่นอนเนี่ยดูแล้วเนี่ย
ยกขาขึ้นลูก
ยกขาขึ้นยกขาขึ้นยกขึ้นเอออย่างนี้ เออ
พันกันอยู่เลยยังไม่หลุดเลยเพราะตัวเลย
สายสะดือยังไม่หลุดเหรอ
ยัง
หลุดแล้วไม่ใช่เหรอไอ้ตัวนู้นน่ะ
อืมยังไม่หลุด เนี่ยไม่หลุด
เอาหรืออาจจะมีอยู่อีกเหลืออยู่อีกอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรลูกอดทนอดทนอดทน อดทนอดทน เกิดมาเป็นแมวต้องอดทน อดทนนะ
ยาวเลย
อืม
นะครับ ที่มันเบียดที่มันเบียด
ก็กว้างอยู่นะพ่อก็ขยับให้กว้างอยู่
พยายาม มันเก่งแล้วเนี่ย
แต่ดูๆแล้วคงไม่ใช่แมวกินลูกหรอก เขาน่าจะรักลูกของเขาอยู่ สัญชาตญาณสัตว์ แต่กลัวแบบเขาเจ็บแล้วเขาไอ้นี่ไง พอเขาเจ็บ ท้องแล้วเขาก็เผลอแบบทับลูกตัวเองตายอ่ะ
นี่ผม
เออนอนแบบนั้นแหละ นอนท่านั้นแหละ
ผมไม่ลองแล้วนะ แม่ไม่ลอง มีลกอีก
อืม รกยังออกมาไม่หมด
มันจะพาไปกินมันไม่ต้องกินก็ได้
เออ ตัวนี้หลุดออกมาแล้วหนึ่งตัว กินนมแล้ว คานไปกินนมแล้ว
ยังไม่หลุดออกบ้างมันเออหลุดแล้วหลุดแล้ว
อ๋อ หลุดออกมาแล้ว ไม่ภาพอย่างนี้เอาขึ้น YouTube ได้ไหมเนี่ย
ได้เห็นคนเอาตอนมันออกลูกเลยนะ
เหรอ
เขาจับมันตั้งขึ้นแล้วเขาก็ช่วยมันออกลูก
ไม่ใช่ภาพรุนแรงเนาะ พ่อก็ไม่รู้หรอกว่า YouTube เขาวินิจฉัยยังไงว่าอันไหนมันรุนแรงไม่รุนแรง
เหนื่อยไหมนะ
เหนื่อยดิ
ตัวนั้นไม่กินนมได้หรอ โอ้โหแล้วแล้วตีลังกาตีลังกา
โอ้โหหมุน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 
โอ้ยทำไมมันจะตก
คือ ถ้าเราไม่ อ่ะขยับหน่อยขยับหน่อยช่วยลูกหน่อยช่วยลูกหน่อย จริงๆธรรมชาติของเขาก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละ เพียงแต่ว่ามนุษย์น่ะไม่ได้ไปสังเกตเห็นไง แต่พอมาดูแล้วก็เกิดความสงสารเกิดความอยากจะช่วยไง แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะมีอย่างนี้มานานแล้ว <laughs> แต่ไม่มีใครไปดู แล้วเขาก็รอดชีวิตกันมาได้ นานจริงๆด้วยเห็นไหม เจ็บท้องไงเหนื่อย สรุปแล้วก็ออกมามี สองตัว ลูกจะหลังหลังดำเนี่ยมี สองตัวที่รอดชีวิตณตอนนี้นะครับ สมบูรณ์หนึ่งตัวตัวนี้ สมบูรณ์อยู่หางสมบูรณ์ ตัวนี้หางขอด หางไม่สมบูรณ์ เป็นแมวจรมานานแล้วเนาะก่อนจะมาบ้านเราเนาะ พอเป็นแมวจรอยู่นานๆแล้ว อาหารกินไม่อิ่มอย่างเงี้ย กินอาหารไม่อิ่มกระดูกก็สร้างไม่ครบ หางก็เลยขอด
ไม่ยกขาขึ้นเลย
ยกขาขึ้นลูกยกขาขึ้นเออยกขาขึ้นอย่าทับลูกตัวเอง โอ้ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดลูกยกขาขึ้น เออเบ่งออกมา อย่าทับลูกตัวเองเบ่งออกมา จะเป็นก้อนกลมๆใสๆนะ โอ้ยโอ้ยทับลูกละ ไปทับลูกแล้วเนี่ยทับลูกฝั่ง เนี่ยฝั่งเนี่ย
มันยังไม่ทับเขาเอาหัวขึ้นอยู่
เหรอ เบ่งออกมาลูกเบ่งออกมา
เอ๊ะ
ต้องมาคอยช่วย จริงๆก็อยากจะปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เบ่งออกมานะแม่ตัวนั้นนะเอาตัวนั้นเอาออกมาข้างนอกนะ ตัวเนี้ย
มันมันติดอะไร
ไม่ตัวนี้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวนี้ เดี๋ยวมันจะทับนะ คลอดออกมาสามตัว เจ็บไหมลูก โอ้ สู้ๆนะ เหมือนจะยังเหลืออีกนะ ไม่ตัวหนึ่งก็สองตัวแล้วเนี่ย แข็งๆอยู่เนี่ย เหมือนจะยังออกมาไม่หมด อดทนนะลูก โอ้ย คงจะเจ็บ สงสารจังเลย โอ้ย สู้ๆนะลูกนะ อย่านอนทับลูกตัวเอง เฮ้ย ยกขาไว้ ยกขาไว้ ตอนนี้แปดโมงครึ่ง เจ้าตัวแรกนี่คลอดออกมาตอนเจ็ดโมงครึ่ง แล้วก็ไล่ลำดับกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้ออกมาสามตัวแล้ว เหมือนจะยังมีเหลืออยู่ในท้องอีกนะครับ นี่ชั่วโมงหนึ่งออกมาได้สามตัวละ ตายละ เหลืออีกกี่ตัวเนี่ยหลังดำ เต็มที่ห้าตัวก็พอนะ ออกมาเยอะๆ ไม่มีตังค์นะ ให้พ่อถูกลอตเตอรี่ด้วยนะ ถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ย ออกมากี่ตัวกี่ตัวเนี่ยเลี้ยงได้หมดเลย เขาจะให้หวยไหมเนี่ยแม่ เจ็ดโมงครึ่งคลอดมาเนี่ย เจ็ดสามหรือเปล่า เจ็ดโมงสามสิบสี่นาที เจ็ดสามสี่ไงแม่
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดด้วย เจ็ด งวดนี้มีเจ็ด เจ็ดสามสี่ใช่ไหม นั่น จริงๆด้วย ไอ้ตัวเล็กนี่บอกแล้ว ใช่ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะครับ เพิ่งจะเคยเห็นแมวคลอด เห็นแต่ใน TikTok ใน YouTube ของคนอื่นเพิ่งจะเคยเห็น เจ้าหลังดำก็คลอดให้ดูเลย <laughs> พอเจ้าลูกแมวออกมาได้เนี่ยไม่ถึงไม่ถึงสิบห้านาทีนะครับ กินนมทันที อีกตัวหนึ่ง นี่คลอดออกมายังไม่ถึงยังไม่ถึงสิบนาที สายสะดือยังไม่หลุด